มาครับผมเจอกับทีมเพื่อนรักเพื่อนแพงอย่างลิเวอร์พูลนะ เรามีโอกาสได้เจอกับ มาคัสแรดฟอร์ดด้วยนะ แมตช์ดีๆอย่างนี้ผมว่าเราต้องใส่เสื้อสีแดงทั้งคู่แล้วล่ะฮะท่านผู้ชมไป ลุยครับเจอกันที่ โอทราฟฟอร์ดนะ แต่ทีมเราไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ แต่ยังไหวอยู่ ยอดกองหน้าอย่างโกเอนจิครับนี่จะได้เจอแบบ เพื่อนเก่าหรือเปล่า โมีโอกาสอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เจอบ้างไหม ใส่เสื้อสีแดงทั้งคู่นะครับผม โอ้โห เสื้อแดงทั้งคู่ครับทีโอแรฟฟอร์ด โอเคได้อยู่ได้อยู่ โกเอนจิโอ้โหแหวกไปโกเอนจิแหวกไป ได้อยู่ครับโอ้โหขนาดโดนเบียดยังได้ยิงอ่ะ ก็คิดเอา โกเอนจิครับซัดเข้าไปครับลูกแรก1-0ครับแมนยู
Well, just look at his strength here.
ขนาดโดนเบียดอยู่นะโกนาเต้มันนะโอ้โหตัวอย่างใหญ่ครับ
The back of the net.
แต่โกเอนจิลองเสี่ยงดูครับซัดไปครับลูกแรก เข้าเป็นประตูเลยครับ สวยมากครับโกเอนจิ1-0ครับแมนยู แล้วใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันนะครับแมตช์นี้40 ลูก 31 แมตช์ครับโกเอนจิ
Well, the action continues. Is there to be
นัดนี้คือการันตีแชมป์หรือเปล่า
now? There needs to be.
แอนริช กระโปง
Last match for Manchester United was
บูโน่ครับ
as they
ได้อยู่
against Chelsea. What do you expect to see tonight, Stuart?
แอนโทนี ได้อยู่ได้อยู่
Champions League place
โอ้โห โรเบอร์สัน
but they need to play really well today. This won't be an easy game.
โกรา เต้ครับ นี่ไงขอแย่หน่อยดิ ขอแย่หน่อย คาวาฮาว
Strongly to win the ball.
บอดี้การาโช
Fine United move in the making.
นี่ไงโอ้โห
Will he got the advantage in
โอ้โห เดือดเดือดดานครับ แอนดริช สวย เห็นบ่
Bruno Fernandes has it.
บูโน่จ่ายให้เราแล้วเราอยู่กับฟานไดเล่นกับฟานไดยังไงแต่มีช่องให้เฟส เฟ่ โอ้โหเข้าด้วย โอ้โหเฟสเฟ่ครับ ยิงแบบว่า
The goalkeeper.
อาริซงแบบพลาดครับ
Weighted pass this is. But should the keeper be beaten at his near post?
โอ้โหแบบว่าเด้งเสาเข้าไปนะแบบว่างงๆฮะ
I don't think so.
ไอซองบอกโอ้โหมันไม่น่าเข้านะเด้งอย่างนี้โอ้โห แต่มันเข้าไปครับเรียบร้อยเลยครับ
Really pleased, hasn't he?
2-0ครับ ManU
His side has been really good today.
นี่ทีมระดับยูฟ่าจะเป็นลีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชม นี่ไง นี่ไง โอเคโอเคโอเคเลี้ยงไปก่อนกันละโช
Who can he pick out?
แม็กโทบิเดโอ้โหเรายิงแบบไม่จับด้วย ซัดเลยครับ ต่อไปอะไรไม่เป็นประตูก็ไม่ว่ากัน เตียโก้
I must say a lot of free action.
แรดฟอร์ดโอ้โหอันนี้คือแบบยอดนักเตะในดวงใจผมเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบัน
Shouldn't approach this difficult.
แต่ไปอยู่ลิเวอร์พูล
Game.
ที่ตายเดี๋ยวพระเจ้า
Go out and play.
ขายวิญญาณให้ลิเวอร์พูลซะแล้ว นี่ไง
And he's lost custody of the ball here.
โอเคแอนโทนี บูโน่ มานี่พี่ โอเค โอ้โห แอนดริช สวยนะครับโทนี่โครสโอ้โหมีแต่ตัวเด็ดๆนะลิเวอร์พูล บังโม แล้วโอ้โหเราจะไปก็ไม่ได้ครับติดคาวาฮาว นัดนี้ต้องมีสักหนึ่งใบแดงนะ ของขวัญปลอบใจ บูโดสวยแอนโทนี
Defensive resilience there.
โอ้โหแล้วจ่ายติดแล้วโรเบอร์สัน กระโปก ขอสักหนึ่งใบแดงเดี๋ยวเว้ย
Nothing comes of it. It looked promising.
กองหน้ามาเขาเคลียร์กับกองหลังครับ ก็ดูคิดเอาครับคนดู
Here's Luke Shaw.
แล้วได้อยู่บอดี้เฟสแล้วยังไง ยังไงโกเอจิ เฟสจ่ายให้เฟสโอเคเฟสเฟ่
Bruno Fernandes has it. Back to Fred.
สวยอยู่โอ้โห 2-0 ครับแมนยู แต่นี่ก็ถือว่าสวยนะเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว จ่ายเฟสเฟ่ จ่ายไอ้เป็ดครับ โอ้โหโกดาเต้ บอดี้กระโปก โคดี้กระโปกนี่ไง กิ้งไปเลย กิ้งไป ก็ใบเหลืองครับ โกนจิ
Not messing about. He's cautioned him.
ใครไม่ทำผมทำเอง
He knew it was coming.
นี่ต้องตัดบอลโชว์สักหน่อยครับ
And United will switch things
คาราโชออกมาครับเปลี่ยนตัวเอาเป็นแบดลี่บาโคล่าเข้ามา เบอร์9นะ โคราเต้ครับ แอนดิชกระโปก
Well, it's attractive football, but they need effective football.
แอนดิช
They need a
กระโปกครับยังไงโอเคสวยอยู่ สายแบ็คโท บูโด
Be ideal for the counter.
ตอนนี้กลายเป็นเฟสระบุกแทนเรา
Little note about our future game with us here on EA TV.
โอ้โห
Well, that could be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
โท นี่โค้ดครับ เลี้ยงมาอย่างนี้ บังโมซาร่าโอ้โห เสียพลาด แต่ยังได้อยู่บูโด
The danger clear.
ได้อยู่ครับนี่ไงแล้วบอลนี้เรา นี่แหวกขึ้นไปแหวกขึ้นไปเลยโกจิ
Still, you couldn't really
โกเอ็นจิ เดี๋ยวก็เสียบแม่งซะหรอก
Time for cool heads.
บอลนี้ก็โปกครับ ได้สวนกัน
Well, I have to say,
มันเลยนะตอนนี้
and it's just about
โมซาร่าเหรอนี่ไง
game alive.
โทนี่โค้ด ซาร่า แล้วก็เฟส บูโดเดี๋ยวช่องหรือเปล่าพี่ นี่ไงโอ้โห อีกแล้วครับ เอาเหลืองไปกินครับนี่ไง ไปแดงครับ อิบราฮิมาโกนาเตีย เรียบร้อยเลยโอ้
Sending off.
เข้ากันแรงขนาดนี้ไม่กระทืบมันเลยล่ะเฮ้ยสกอตแบ็กเทลมาเดออกครับแล้วเอาฮิราปี้มาครับคุณผู้ชม กักโปออกเหมือนกันเอาเบนจามินปาวามาครับคุณผู้ชม เราจะโชว์ให้ดูการฝึกฝนในการยิงลูกนี้มาฮะเราฝึกฝนมาแล้วเอาเด็ก ซัดไป โอ้โหเข้ามือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใบแดงที่สองจะเป็นเราเอง เดือดเดือดดานโกเอนจิครับ ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆ
Encouraging stuff from United.
โอ้โห มันจะอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง ไม่ตั้งใจครับจานโอ้โหใบแดงครับโกเอนจิใบแดงที่สองครับ เฮ้ย เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม ใบแดง2ใบครับเกมนี้เดือดเดือดกันไปโอ้แต่แมนยูชนะ 2-0 นะ เราเหลือง2และแดงเลยครับแม่เรียบร้อยเลยคนดู เดือดเดือดดานโกเอนจิครับไปเสียบเขาครับ ขี้แตกขี้แตงกันเลยทีเดียวเชียว เจอกับอาร์เซนอลครับปะ ไหนๆเราก็นำมาแล้ว 2-0 ก็ขออนุญาต ครึ่งเกมไป ยูโรป้านะเจอกับอาร์เซนอลครับ
And the knowledge that this has all the makings of a vibrant
ดวลแข่งกันไปเว้ย เขาไม่ไหวกับเราอยู่แล้วอะในลีกก็ยังโดนครับแต่เราได้เจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว คาเบยาม่านะดู โอเค สายบอล เล่นดีแบ็กทูบิเดเฟร็ด มาครับโกจิอู้หูแหวกอย่างนี้ สวยมากครับโกจิ นี่ไงเรียบร้อยครับโดนลูกไม้เดิมๆครับอาร์เซนอล1-0ครับแมนยู ลูกไม้เดิมๆครับ premier league เราก็ได้แชมป์แล้วนะตอนนี้ รอแค่แบบว่ารถแห่
Runner with the ball.
เฉยๆนะท่านผู้ชม
Balance
ได้ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะ premier league การันตียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาลหน้าเคสวยครับโกเอนจิจัดให้ ยูโรป้าก็ยูโรป้าเถอะเดี๋ยวเอาแชมป์ให้ดู เจออาร์เซนอลเสร็จเดี๋ยวต้องไปเจอแมนซิตี้เลยนะท่านผู้ชม นั่นก็ยูโรป้าเหมือนกันเอ้า แล้วไล่หลุดไปอีกก็โอ้โหเรียบร้อยดีครับโกเอนจิก็ซัดอีกแล้ว โอ้โห เองก็ยิงสวยเกินโกเอนจิ ให้ตายเถอะ แฟนๆแบบดีใจกันใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้แบบ ไม่นำเลยแค่วิ่งแหกมาเฉยครับคุณคาเบยาม่าครับ ว่าครับเพื่อนเก่าเพื่อนซีนี่โกเอนจิก็ซัดไปเลยอ่ะ อีกลูกหนึ่งแฮตทริกไป ระยะเวลาคือแบบห่างกันไม่เยอะนะฮะ สวยแบ็คโท แม็กโทมีเด ยังได้อยู่คาเบยาม่า เดคเคนไรส์โอเคโอ้โหคาเบยาม่าอีกแล้ว นี่ไง จ่ายให้เฟส จ่ายให้ซานโช การาโชพูดผิดครับขออภัยโอ้ แล้วแย่งบอลมาได้โอ้โหโกนจิโอ้โห ไรซัดครับช่องแคบมะละกา
You think it's going to come if he gets another opportunity.
แต่ว่า ซัดออกนะโอ้โหเฉียดเสาออกไปนิดเดียว ถือว่าสวยละ มาขออีกลูกนึงครับแมนยู นำเร็วมากครับแมนยู เดคเคนไรส์ นี่ไง เดือดเดือดดานครับ เสียบไปเลย โอ้แล้วโอ้ให้ตายดิครับ มาแล้วครับเบยาม่าเดลิเบโลโอ้โห มันขึ้นมายิงเองโอ้แล้วเราใบเหลืองครับโกเอนจิครับ นิดเดียวเว้ยเฮ้ยจะเอาใบเหลืองเลยเหรอใบแดงเลยเหรอเฮ้ย
The ball went there.
เหลืองพอไม่ตั้งใจ
Right to do so.
คอหักคอเบี้ยวกันเลยทีเดียวเชียวนะ ลูกเตะประตูจากเอนโดมาโบรุ ยิงคาปี้ โอเค โกเอนจิครับ อะไรเสียบอะไร นี่ไงจ่ายให้บูโน่ บูโน่เปิดนั่นน่าโอ้แล้วซีเชโก้ครับ
Defense.
แย่งบอลไป ทิปเปีย
Saka.
ซาก้า
Now with Jesus.
โอเคโอเคโอ้โหผ่านไม่ได้ครับ โอเดกาด ซาก้าครับ
Arsenal could be onto something.
บูกาโยซาก้า สวย
They take care of the situation defensively.
โดนบอลนะ โอเค เดี๋ยวได้เฟส
Scott McTominay.
แม็กโท
Now can they counter clinically?
โอ้โหไปยังไปไม่ได้ ได้ซัดแล้วแต่บอกว่าไม่ไหวครับเจซุส
Gabriel Jesus. The referee trying to play
โอ้ยฟาวครับโอเคเราออกมา 2-0 ละ4สกอร์รวม 4-0 ไม่น่าจะแพ้นะ โอ้โหจบ 3-0 ครับแอนโทนียิงอีกลูกหนึ่ง ถือว่าโอ้โหนัดหน้า นัดชิงเจอกับแมนซิตี้ครับผม โอ้ยตายเดี๋ยวพระเจ้าคุณผู้ชม เจอกับ leicester city ครับนัดชิงยูโรป้าครับ clean sheet leader ครับ เอนโดมาบรุนะ มาแล้วครับท่านผู้ชม Player of the Season ครับนี่ เอากูเอนจิคาซึยะครับมา โอ้ยคาซึยะอะไรล่ะผมโกเอนจิครับผมเฮ้นั่นเพื่อนผมคาซึยะนะเฮ้ รางวัล Player of the Year ครับมาครับ ขอบคุณมากครับผมนี่ Player of the Season โกเอนจินะฮะท่านผู้ชม โอ้ขอบคุณมากครับแฟนๆหล่อเหลาเอาการครับโกเอนจิเรียบร้อยครับ Player of the Season มาแล้ว นัดนี้อย่าบอกนะว่าเราโดนโอ้โหใบเหลืองสะสมเหรอ ไม่น่าใช่นะโอ้โหไม่ได้เตะนัดทิ้งครับ โอ้ยตายเลยครับลุ้นกันครับโอ้โหแมนยูแพ้ครับโอ้โหไม่ได้ยูโรป้าครับท่านผู้ชม เป็น leicester city ครับโอ้บอกได้ถ้ามีเรานะ อ๋อเพราะใบเหลืองอันนั้นแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม ที่เอาไปไล่เสียบคนนะ โอ้ยไงเป็นเดือดดานก็เรียบร้อยเลยฮะท่านผู้ชม แต่เราได้เป็น Player of the Season ครับ บัลลงดอร์มันต้องมาแล้วไหมฮะจริง แต่ Player of the Season ก็ไม่แย่นะ แต่คิดว่าคงจะต่อสัญญากับทีมเดิมได้ครับนี่โกนจิครับ ปิดฉากแล้วฮะโกเอนจิ รถแห่มาแล้วครับ นี่รถแห่เมืองแมนเชสเตอร์ครับถ้วยแชมป์ลีก เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ นี่โกเอนจิครับโกเอนจิ นี่รถแห่ครับเมืองแมนเชสเตอร์ ถ้วย premier league นะท่านผู้ชมนี่เอริกเทนฮากเอ้ย นั่นจีโนเซ่ครับเพื่อนเรา บักเอนโดมไปไหนเนี่ยบักเอนโด นี่เป็นแฟนเฮกันใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ นี่เอนโดครับเมื่อกี้ นี่แชมเปี้ยนครับ เย้หนึ่งแชมป์ก็สวยแล้วนะจริง ไม่แย่เลยครับท่านผู้ชม แต่ฤดูกาลหน้าเราได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นมิลานครับ AC มิลานครับได้แชมป์ไปครับผม เราจะขอเลือกต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ก็คือ อันไหนรอบชิงอ่ะ เราไปโดนใบแดงเลยครับไม่ได้ไปร่วมกับเขาเลย นี่ฮะเส้นทางเดือดดานโกนจิก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเรา stay in the club แล้วกันครับท่านผู้ชม เอาไว้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับซีรีส์ Gouenji นะครับผมก็ จบเพียงเท่านี้ครับ อาจจะไม่ได้มีแบบ Gouenji ต่อแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนคงจะเบื่อแบบ Player Mode แล้วล่ะ ไปดู Career Mode กันบ้างนะครับ ก็จะมีที่คิดไว้ก็อาจจะเป็นซีรีส์พี่โดเป็นโค้ชนะแล้วก็ อาจจะเป็น เราจะไปสิงสู่โค้ชสักคนหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องรอชมครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยถ้าใครอยากดูโค้ชพี่โดนะก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิปพี่โดกันด้วยนะให้ครบ10ไลค์นะคนดูฮะแล้วก็คอมเมนต์ให้ถึง5คอมเมนต์ แล้วเราเจอกันครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ see you again ครับผมเจอกันครับซีรีส์ต่อไป บ๊ายบายครับผม